สวัสดีค่ะแม่หมอเนตรแต่ไพ่จะบอกนะคะ วันนี้เป็นข้อความจากไพ่ถึงคุณเนาะมาสุ่มเลือกไพ่กันว่าคุณไพ่มีข้อความอะไรจะส่งถึงคุณกันเนาะเปิดสามใบนะคะย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะหากถ้วยใครก่อนหน้านี้มีความเศร้าเสียใจนะคะผิดหวังเนาะไม่ได้ดังใจนะคะ สิ่งที่คาดไว้ไม่เป็นอย่างที่คิด อือหือ โอเค อดีตมันผ่านมาแล้วเนาะมุ่งไปข้างหน้านะคะ ความหวังยังมีอยู่สิ่งที่คุณทำได้ยังมีอยู่นะคะอัศวินถือเหรียญเนาะอือหือ The Strength เข้มแข็งนะคะ ลุกขึ้นมาเข้มแข็งมองถึงสิ่งที่คุณมีอยู่เนาะอ่าบางเรื่องที่มันไม่เป็นอย่างที่คุณหวัง แต่เรื่องที่คุณสามารถทำได้นะคะ อืม มันมีอยู่เนาะในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณมีอยู่หนึ่งร่างกายของคุณเนาะ อืม ความจริงตรงหน้าของคุณคือร่างกายของคุณชีวิตของคุณ คุณเป็นผู้ ที่จะจัดการกับชีวิตของคุณ หรือนำพาชีวิตของคุณไปพบเจอสิ่งใหม่นะคะ ที่เหมาะสมกับคุณและคู่ควรกับคุณมากยิ่งกว่า อดีตที่ผ่านมาฉะนั้นอดีตก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอดีตเนาะเศร้าเสียใจได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งท้อนะ อือฮึเพราะว่าสิ่งที่มีอยู่ และความหวัง อือฮึและเส้นทางข้างหน้าที่จะให้คุณใช้ชีวิตอย่างที่คุณปรารถนา อืม มันอยู่กับตัวคุณเสมออ่าฮะ ขอบคุณตัวเอง และมีความสุขกับตัวเอง คนที่อยู่เคียงข้างคุณคือตัวคุณนะอือฮึไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเลย ประมาณนี้แหละคุณไพ่บอกมาอ่ะยังไงเป็นข้อความดีๆเป็นกำลังใจดีๆจากคุณไพ่นะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างเนาะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะเรื่องที่ผ่านมาแล้ว อืมก็ให้มันผ่านไปเนาะอืม เสียใจได้ แต่ก็ต้องเข้มแข็งลุกขึ้นมา ดำเนินชีวิตต่อไปเนาะตามแบบฉบับของคุณเอง ไงแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับพลังงานนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ